นี้นะคะจะเป็นที่นอนปิกนิกนะคะ ของแนทจะมีทั้งหมด 3 ไซส์ค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะดูแต่ละแบบกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นขนาดไซส์เล็กนะคะ ขนาด 29 คูณ 45 นิ้วนะคะ มี 2 ลายลายวัวกับลายแมวนะคะ จะมีแบบสายสะพายห้อยแบบนี้นะ2อัน เป็นเชือกผูก แล้วก็นางมีหมอนมาให้ด้วยนะ1ใบตรงนี้นะคะ จะเป็นซิปรูดนะ สามารถเอาหมอนออกได้ แล้วก็คิ้วทั้งสี่มุมแบบนี้ นี่นะ ความหนาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 เซนนะ ไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากนะคะ ประมาณนี้ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่นอนปิกนิกไซส์กลางค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ 33 คูณ 45 นิ้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเหมือนกับตัวเล็กเลยก็คือจะเป็นเชือกผูกนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ นี่นะคะจะเป็นกระดุมสามารถถอดหมอนได้ ถอดหมอนแล้วก็ซักลงเครื่องได้เลยด้านในนะคะ ยัดใยสองฟ้าก็คือจะนอนแบบว่านุ่มนิ่มมากเลย แล้วตัวนี้จะคิ้วทั้งผืนนะคะ คิ้วเหมือนตัวผ้านวมอะค่ะ ตัวนี้นางจะกุ้นขอบมาด้วย กุ้นขอบแบบนี้นะคะ กุ้นขอบเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด2ลายก็คือลายเครื่องบินสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายสมอสีเหลืองแบบนี้ เดี๋ยวจะมีลายใหม่มาเพิ่มเติมด้วยนะอย่างนั้นอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ และนี่นะคะก็คือที่นอนปิกนิกนะคะ เป็นที่นอนเด็กไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ของเรานะคะ มีด้วยกัน2ลายนะคะ ก็คือลายราชาสุนัขนะคะ กับลายสมอน้ำเงินอย่างนี้นะคะ ขนาดไซส์จะอยู่ที่ 35 คูณ 50 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีด้านจับแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเชือกผูกตรงกลาง ตัวนี้มีความพิเศษก็คือตัวนี้นะคะ จะมีความหนาประมาณ2เท่าของไซส์เล็กเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะนางจะเป็นหมอนข้างยาว นี่สามารถสอดตัวเข้าไปนอนด้านในนะคะ เป็นผ้าห่มแบบนี้เบาๆสบายอย่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนายก็ต้องขอจบการรีวิวที่นอนปิกนิกไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ